วัสดีค่ะพบกับเซลเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอเป็นรถอีโคคาร์นะคะ เป็นรถปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆที่น่าสนใจมากๆนะคะ วันนี้นะคะมี Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะคะ เข้ามานะคะที่เพชรยนต์มีคันเดียวเลยนะคะ ไมล์การใช้งานแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ สภาพรถโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินซึ่งดูแลทำความสะอาดง่ายๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะคะ โคมไฟได้สวยๆเลย ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีให้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าของตัวรถไม่มีร่องรอยการถูกชนแน่นอนนี่นะคะ เป็นสภาพรถเดิมเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ทำความสะอาดง่ายนะคะ ดูแลง่ายนั่นเองนะคะ ฝากระโปรงหน้าไม่มีร่องรอยบุ๋มใดๆ สันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้นะคะ ได้รถสภาพเดิมแบบนี้ไปใช้งานลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกรถทุกบานนะคะ ยังเป็นกระจกเดิมจาก Suzuki นะคะ สังเกตตรงนี้ได้เลยนี่คือบ่งบอกได้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชน ไม่เคยโดนปะทะ ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมให้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาดูในส่วนของตัวล้อนะคะ ล้อก็ได้เป็นล้อเดิมจาก Suzuki นะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นยางปีใหม่ๆด้วยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ก็ถือว่ารถสภาพเดิมพร้อมใช้งานเลยนะคะ ส่วนตัวกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ และก่อนรับรถเราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ และกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สวยๆเลยนะ สีเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ คันนี้นะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะ ซอกเสาหน้าตรงนี้หัวน็อตเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนเกาแน่นอนนะคะ ซึ่งเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะด้านในของตัวรถวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ได้ แอร์ออโต้มานะคะ เกียร์ออโต้ใช้กันสะดวกสบายเลยนะ แล้วเบาะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมแบบนี้นะคะ เบาะผ้าพรีเมียม ด้านในนะคะได้เป็นเบาะผ้าสีดำพรีเมียมนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มานะคะ ก็ถือว่าได้รถที่มีความกว้างขวางนะ คันนี้นะคะเป็นอีโคคาร์ที่มีความประหยัดน้ำมันนะคะ ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรถึง ยี่สิบสี่ โลลิตรเลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ สนใจมาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเอง รถเพิ่งเข้ามานะคะ คันนี้นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ หลายท่านถามหาอยู่นะคะ มีเข้ามาแล้วสำหรับ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล นั่นเองนะคะ เบาะด้านหลังก็ใช้งานน้อยนะคะ แล้วเจ้าของเดิม ติดพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะคะ รถอเนกประสงค์ที่น่าใช้คันนี้นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีโคคาร์ที่น่าใช้นะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ นี่มีถาดรองให้ด้วยนะคะ สามารถวางข้าววางของพับเบาะลงได้นะคะ วางข้าววางของได้เยอะเลยนะคะอ่าในส่วนของหัวน็อตหัวน็อตเดิมมากๆนะคะ ให้สังเกตชัดๆเลย หัวน็อตเดิมๆนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คเดิมๆ ทุกอย่างเดิมหมดซีลยางเดิมด้วยนะคะ คันนี้นะคะใครสนใจนะคะ อยากได้รถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันเกณฑ์แนะนำคันนี้นะคะ แล้วก็เป็นรถที่เดิมทั้งคัน warranty หลังการขายมีให้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มีแต่ได้กับได้แน่นอน warranty หลังการขายมีให้ แล้วก็มีช่างตรวจรถมีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้ก็ราคาดีด้วย เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ได้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง สนใจคันนี้ติดต่อเกมาด่วนได้เลย เบอร์โทรด้านล่างนะคะ add ไลน์มาคุยกันนะคะ อยากได้ข้อมูลตัวรถ หรืออยากได้ข้อมูลในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ปรึกษากันได้เลยนะอ่ะคันนี้นะคะก็ถือว่าได้รถใหม่ๆนะคะ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้สนใจรีบติดต่อเกด่วนได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ คันนี้เขาได้เป็น push start มานะคะออปชันต่างๆก็มีให้เยอะนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ส่วนวิทยุเขาจะได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุเดิมจากโรงงานนะคะแอร์ออโต้ให้มานะ คันนี้ก็ถือว่ากว้างขวางนะคะสำหรับอีโคคาร์นะคะ สิ่งสำคัญคือให้ความคุ้มค่าในเรื่องของราคาแล้วก็ความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยนะ มาดูในส่วนของห้องยนต์กันต่อนะคะ ห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นเองนะคะ หัวน็อตเดิมๆ เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ แผ่นเพจต่างๆ ยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ คันนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลย ได้รถสภาพเดิมไปใช้งาน ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกนะคะ ให้ดูเลยนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบๆเลย หัวน็อตเดิมมากๆนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่า warranty หลังการขายก็มีให้นะคะ แล้วเรามีช่างตรวจรถมีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพตัวรถของทางเพชรยนต์ได้เลยนะคะคัดรถเกรด เอ มาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครสนใจหารถใช้งานก่อนสิ้นปีนะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้น สองจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะบอกบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนและลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มีทีมงานเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้านเลยนะคะ สนใจรีบติดต่อเกสด่วนที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะโอค่ะนะคะสำหรับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล คันนี้ปี สองพัน ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์การใช้งานคันนี้ เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าสุดๆเลยได้รถสภาพใหม่มากๆเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินทำความสะอาดง่ายนะคะ สนใจคันนี้มาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ อยู่ซอย สี่สิบหก นั่นเอง ติดต่อเซลเก๋ได้เลยนะคะ รถสวยคุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ คันนี้เก๋บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ หนึ่งได้ความประหยัดน้ำมันแล้วก็ราคาพิเศษนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อยากซื้อสดอยากจัดไฟแนนซ์ปรึกษาเก๋ได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ และที่นี่นะคะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่ทุกวันสามารถจัดไฟแนนซ์แล้วก็รอรับรถได้เลยถ้าเครดิตดีนะคะ ให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าแน่นอนนะคะ ใบเซอร์มีให้นะคะ warranty หลังการขายมีให้นะคะ รีบติดต่อเก๋มามีคันเดียวนะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ วันนี้นะคะต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีจ้า